สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน เมียจำเป็น หลังจากที่โตมอนรู้ว่าตะวันบาดเจ็บ และก็คิดว่าจะต้องมีคนร้ายทำร้ายตะวันแน่นอน แต่ไม่มีหลักฐานแน่ว่าเป็นใคร ทำให้โตมอนเป็นห่วงมาก แม้จะไม่แสดงออกต่อหน้า เพราะความฟอร์มเยอะของเขา โตมอนคิดแผนพาตะวันไปอยู่ที่อื่น เพราะกลัวตะวันได้รับอันตรายอีก แต่ต่อหน้าก็ทำเย็นชาไม่มีหัวใจกับตะวัน โตมอนพาตะวันไปอยู่ที่กระท่อมในสวนยาง เพื่อหลบซ่อนไม่ให้ใครรู้ และสืบหาคนร้ายที่ทำร้ายตะวัน ในขณะที่ไปอยู่กัน2 ต่อ 2 แม้ต่อหน้าโตมอนจะพูดห้วนๆเหมือนไม่สนใจตะวัน แต่ใจและการกระทำนั้นแตกต่างกันมาก เพราะเขาคอยเอาใจใส่ดูแลตะวันทุกอย่าง ไม่ให้ห่างจากสายตา เมื่อโตมอนกำลังอาบน้ำอย่างมีความสุข และรู้ว่าตะวันกำลังแอบดูเขา แต่ตะวันทำทีปฏิเสธว่าไม่ได้แอบดูและบอกว่าพิกาจูของเขานั้นเล็กจะตาย ใครจะอยากดูล่ะ โตมอนเมื่อได้ยินดังนั้นก็เหมือนหยามกันชัดๆ จึงแกล้งแก้ผ้าให้ตะวันได้เห็นซะเลย ว่าของเขานั้นเป็นไข่นกกระจอกเทศ ไม่ใช่นกกระทาอย่างที่เธอเคยเห็นกับคนอื่นมาก่อน ตะวันตะลึงตาค้างตกใจที่โตมอนแกล้งเธอแบบนี้ แล้วตะวันก็ทำทีหันหน้าหนีไปทางอื่น และอดขำไม่ได้ที่โตมอนกล้าอวดหุ่นแซบโชว์ปิกาจูนกกระจอกเทศให้เขาดูเต็มตาแบบนี้ วันต่อมาเมื่อตะวันกำลังเล่นโยคะไฟอยู่บนชิงช้ากลางน้ำจนขาของเธอนั้นอ่อนแรง ตะวันอ้อนให้โตมอนข้ามน้ำตกมาอุ้มเธอกลับฝั่ง มาพาฉันกลับไปฝั่งนู้นหน่อยสิ น้ำมันขึ้นแล้วน่ะ ฉันกลับไม่ได้ โตมอนก็ลุยน้ำเข้าไปอุ้มตะวัน ตะวันเธอดีใจมาก โตมอนอุ้มไปลื่นเกือบล้มในน้ำ แต่ด้วยความเป็นห่วงตะวัน โตมอนนั้นก็เกรงขาไว้สุดฤทธิ์ไม่ให้ล้มแม้แต่ครั้งเดียว เมื่อขึ้นฝั่งมาได้แบบฟินๆ แม้สีหน้าจะดูไม่ค่อยเต็มใจสักเท่าไหร่นัก แต่ตะวันก็ดีใจและรับรู้ได้ว่าโตมอนนั้นเป็นห่วงเธอ แต่แค่ไม่ยอมแสดงออกมาเท่านั้น ต่อหน้าตะวันเขาดูขึงขังเย็นชา แต่ลับหลังนั้นเขาคอยดูแลและคอยซื้อของมาบำรุงเธอ แม้แต่ยุงสักตัว โตมอนก็ไม่อยากให้กัดตะวันเลยแม้แต่น้อย หลายครั้งที่เขาทำตัวแปลก อย่างยืนฉี่หน้ากระท่อม ที่จริงแล้วเขายืนบังยากันยุงที่เพิ่งจุดให้ตะวันต่างหาก ตกดึกโตมอนนอนกอดตะวันอย่างแน่น ตะวันยังแอบยิ้มเหมือนจะรู้สึกได้ว่าปากเขาแข็งไม่ตรงกับใจ ตะวันมีความสุขที่ได้อยู่ใกล้ผู้ชายที่เธอรัก ด้านหมอปาโมที่รู้ว่าโตมอนพาตะวันไปซ่อนไว้ที่อื่น ด้วยความเป็นห่วงตะวันจึงถามออกไปว่า ทำไมแกไม่ให้เขาอยู่บ้านสบายๆวะ บ้านที่ยังไม่รู้ตัวคนทำร้ายเขาน่ะหรอ หมอปาโมดเมื่อได้ยินดังนั้นก็รู้ทันทีว่าโตมอนนั้นเป็นห่วงตะวันมาก แต่แค่ทำปากแข็งไปอย่างนั้น ด้านที่บ้านของโตมอนจู่ๆวันหนึ่ง น้อยก็เกือบตกบันได โชคดีที่หมอปาโมดมารับเอาไว้ได้ทัน น้อยตกใจกลัวมาก หมอสงสัยว่าน้อยจะไม่ได้พลาดเอง แต่ก็ไม่เห็นใครบริเวณนั้น น้อยขอบคุณหมอ พ่อกับแม่แอบดู ก็ดูออกว่าน้อยเริ่มมีความรักเข้าซะแล้ว หมอเองก็เริ่มรู้สึกดีและเป็นห่วงน้อยมากขึ้น ด้านกิ่งแก้วก็ถูกยิงเสียชีวิตคาบ้าน ไม่แน่ว่าอาจเป็นฝีมือของโสภิตนั่นแน่ เพื่อหวังฆ่าปิดปากกิ่งแก้ว เพราะดันไปรู้ความลับของเธอ เมื่อน้อยรู้ว่ากิ่งแก้วตายแล้ว ก็เสียใจอย่างมาก โดยมีหมอปาโมดมาช่วยปลอบใจ ด้านสวัยเองก็เสียใจมากเช่นกัน ไม่คิดว่าคนบ้านเดียวกันจะมาเสียชีวิต เหตุการณ์มันเริ่มน่ากลัวมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะยังจับตัวคนร้ายไม่ได้ งานศพของกิ่งแก้วถูกจัดขึ้นอย่างรวดเร็ว ท่ามกลางความเศร้าสลดจากการจากไปของกิ่งแก้ว โดยที่ยังหาตัวคนร้ายมาลงโทษไม่ได้ เมื่อหยด ยวนใจและหยาดฟ้าหลังจากที่กลับมาจากการร่วมงานศพของกิ่งแก้ว หยดที่เริ่มกลัวความรู้สึกผิด จึงอยากจะไปสารภาพความจริงเรื่องของตะวันที่ปลอมตัวมาเป็นหยาดฟ้า แต่ยวนใจกลับไม่เห็นด้วยและบอกไปว่า คุณไปบอกความจริงตอนนี้ได้ยังไง เราก็ซวยกันหมดสิ ได้ติดคุกหัวโตแน่ๆ ซึ่งหยาดฟ้าก็ไม่ต้องการให้พ่อของเธอทำแบบนั้น ซึ่งเธอคิดอยากจะฆ่าตะวันเพื่อปิดปาก โดยเอ่ยออกไปว่า คนตายพูดไม่ได้ ด้านแม่ของตะวันหลังจากที่รู้ว่าตะวันแต่งงานกับโตมอนเพราะต้องการเงินมารักษาเธอ เธอก็เสียใจหนักมาก โทษว่าเป็นความผิดของเธอ จึงขอร้องให้สุธีโทรไปหาตะวัน เพราะอยากที่จะคุยกับตะวันให้เข้าใจ เดือนบอกลาตะวันเป็นครั้งสุดท้าย และหมดลมหายใจไปทันที หลังจากที่โทรหาตะวัน ตะวันรู้ว่าแม่เธอเสียชีวิต ถึงกับไปไม่ถูกกันเลยทีเดียวล้มทั้งยืน จนจิ๋วเพื่อนสนิทต้องเข้ามาประคองและคอยปลอบใจ ตะวันเสียใจอย่างหนัก จึงสารภาพกับโตมอนออกไปว่า ฉันคือตะวัน ฉันไม่ใช่หยาดฟ้า โตมอนอึ้งไปแต่เขาก็เป็นห่วงความรู้สึกของเธอโตมอนเข้าไปแสดงความห่วงใยตะวันเขาเข้าไปจับที่ใบหน้าของเธอนอกจากตะวันจะเสียใจแล้วยังมาถูกโตมอนเขาสั่งห้ามไม่ให้เธอไปพบกับแม่จึงทำให้ตะวันโกรธจัดตบหน้าโตมอนก็ไปเต็มแรงโตมอนตกใจจึงตะโกนออกไปว่านี่ทำบ้าอะไรของเธอแล้วตะวันก็ลุกขึ้นไปผลักโตมอนด้วยความไม่พอใจพร้อมก็ต่อว่าเขาทั้งจิ๋วและหมอปาโมดพยายามเข้ามาห้ามเอาไว้และดึงตัวตะวันออกห่างจากโตมอนตะวันร้องไห้เสียใจอย่างหนักและบอกไปว่าทีนี้คุณสบายใจแล้วนะว่าเมียคุณไม่ได้ถูกโจรขืนใจ ตะวันร้องไห้หนักจนจิ๋วเห็นแล้วก็สงสารจับใจกับสภาพของตะวันหมอปาโมดพยายามจะพูดกับโตมอนแต่โตมอนกลับรีบห้ามให้หมอนั้นหยุดพูด โตมอนรับรู้แล้วว่าที่ผ่านมาเขาก็ใจผิดตะวันมาตลอดและรู้แล้วว่าเธอคือตะวันไม่ใช่หยาดฟ้า เมื่อตะวันหายดีเธอจึงรีบกลับมาจัดงานศพแม่ของเธอและคิดว่าจะไม่กลับไปที่บ้านของโตมอนอีกแล้วแต่โตมอนที่รักและเป็นห่วงตะวันจึงคิดจะตามหาตะวันให้กลับมาหาเขาโดยบอกไปว่าเธอไม่มีสิทธิ์มาต่อรองอะไรทั้งนั้นไปกับฉัน โตมอนรีบดึงแขนตะวันเพื่อลากเธอให้กลับไปพร้อมกับเขาแต่สุธีเป็นห่วงตะวันมากจึงรีบเข้ามาขัดขวางโตมอนเห็นดังนั้นจึงพานโมโหต่อว่าสุธีไปว่าเฮ้ยนี่มึงยุ่งอะไรด้วยวะฮะ สุธีทนไม่ไหวจึงเข้าไปชกหน้าโตมอนทันทีทั้งจิ๋วและตะวันจึงรีบเข้าไปห้ามทั้งคู่ไม่ให้มีเรื่องกันจนสุดท้ายตะวันก็ตัดสินใจยอมไปกับโตมอนเพราะไม่อยากทำให้สุธีต้องเดือดร้อนและลึกๆแล้วเธอก็ยังรักโตมอนมากเช่นกันเมื่อความลับถูกเปิดเผยยวนใจกับหยาดฟ้ากลับโยนความผิดไปให้กับตะวันคนเดียวโตมอนรู้ว่าตะวันโกหกตนมาตลอดก็ทั้งโกรธและผิดหวังรู้สึกว่าตนเป็นคนโง่โดนหลอกง่ายๆจึงแกล้งตะวันโดยทำร้ายจิตใจตะวันต่างๆนานาแต่ไม่ว่าใครจะยุแยงอย่างไรโตมอนก็ไม่ยอมหย่ากับตะวันเพราะจริงๆแล้วเขายังรักตะวันอยู่มากตะวันเสียใจยอมอดทนเพราะต้องการพิสูจน์ตัวเองว่าเธอไม่ใช่คนเลวที่โกหกหลอกลวงและรอสักวันที่โตมอนจะเผยความรักที่แท้จริงให้กับเธอ แล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรครับท่านผู้ชม โปรดรอดูนะครับผม ข้าพเจ้าขอขอบคุณมากครับที่อดทนฟังข้าพเจ้ามาจนจบขอบคุณครับสวัสดีครับ